ผมจะพามาดูอีกต้นหนึ่ง โอ้โหใหญ่มาก ต้นทุเรียนที่มีการปลูก มาร่วมร้อยปีครับอันนี้ ความสูงประมาณสักสามสิบเมตรอะนะครับ โคนต้นนี่ใหญ่มากเลย ว้าว นี่นะครับ ดูผิวพรรณของเขาซะก่อน สวยมากนะฮะ นี่ดูดิ เห็นไหม ยัง <laughs> กล้องกล้องหน้ามองไม่เห็นนะอ่าประมาณนี้แล้วกันนี่ครับความอลังการของพืช ที่คนกินได้แล้วก็รุ่นบรรพบุรุษคุณปู่นะครับ
ปลูกปลูกไว้
ปลูกไว้เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับต้นขนาดเนี้ยสองคนโอบนะครับต้นสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ยังอยู่แล้วก็ให้ผลผลิตจำนวนมากบางปี
เป็น
ต้นหนึ่งเป็นตันเป็นตันครับ
เป็นตันครับ
หนึ่งพัน กิโลกรัมห้าหกร้อยลูกนะห้าหกร้อยลูกนะบนต้นนี้นะครับ นี่ ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ นี่ผมจะพามาดูอันนี้ มังคุดนะ มังคุด อันนี้ลองกองครับ แต่ปีนี้ฝนเขาเยอะมากบอกว่าฝนเยอะมากไม่ค่อยติด ไม่ค่อยติดนะเนี่ยซูมให้ดูครับ แต่ก็โอ้โหดูดิ ลูกเล็กทีเดียว ไกลมากนะครับแต่ตรงนี้ นี่ นี่ นี่นี่นี่เห็นแต่โคนต้นแล้วกันเอาไปอีกสักรอบนึง นี่เลย มาครับ อันนี้อยู่ตรงนี้โอ้โห ดูความอลังการซะก่อนครับ ทุเรียนหนึ่งร้อยปีอยู่ที่นี่ครับบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทุเรียน วังขุม
ทุเรียนบางขุม
แล้วบ้านอะไรบ้านสวนทุเรียน
เนี่ย
ต้นนี้ครับ เนื้อดีมากครับ
เนื้อดีมากครับ ที่ผมให้ไปดูนะ เนื้อดีมากครับ สีสวยเหลืองทอง ผมชิมมาแล้วครับ แต่ปีนี้ฝนเยอะไปหน่อยก็ ดอกมันร่วง โอ้
ในเพลงมันเลือดแต่ตอนร้อยค่ายได้ไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ อันนี้สีสวยมาก
ซึ่งตอนไม่ร้อยแต่เพื่อนรัก
นะ
นู่น การนี้บัตรร่วงนะเพื่อนเรียนกองแรงกองแรงมาเรียนบ้านเราต้องเรียนกองแรงค่ายรูตรงเลยว่าว่าไปเลยนู่นผมกินอยากง่ายอยากความมา
แน่นอนนะเอาวันนี้มาเป็นพ่อค้าทุเรียน นี่เลย วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ ที่ไหนนะตอนนี้
บ้านตาขุน
คุณสมศักดิ์บ้านตาขุนครับ
เขาวงเขาวงครับ
อ๋อที่เขาวง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
นี่
ทุเรียนพื้นบ้าน
เป็นสุดยอดมากของพื้นที่ที่นี่ครับถ้าท่านมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ถึงร้านนี้ มาไม่ถึงแน่นอนนะครับ
ทุเรียนพื้นบ้านน้องหนึ่ง
น้องหนึ่งครับครับผม เขากิโลวง
เขาวง
เขาวงนะบ้านเขาวง ยอดมากเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ
อันนู้นเนื้อหมาหนู
นี่เลย
สั่งมันเลยนะ
อุ้ย
ว้าว
ได้
และเปี้ย
กินได้
นี่นี่นี่ครับดูนะครับ
พี่ว่ามากินเร็ว
นี่เลยเจ้าของสวนตัวจริง
พี่ว่ามากินเร็ว